แชมเปี้ยนทัพอาซูลกราน่าบาร์เซโลนาประกาศศักดาคว้าแชมป์ลาลีกาซีซั่น 2024-25 ไปครอบครอง หลังจากบาร์ซ่าบุกไปคว้าชัยเหนือเอสปันยอนเก็บ 3 คะแนนล้ำค่า ซึ่งส่งผลให้บาร์ซ่าทำแต้มขาดลอยทิ้งห่างเรอัลมาดริดถึง 7 คะแนน โดยเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 2 นัด การคว้าแชมป์ลีกกระทิงดุในฤดูกาลนี้เป็นการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 28 และนอกจากนี้ยังเป็นการคว้าถ้วยแชมป์รายการที่ 3 ของประเทศสเปนในฤดูกาลนี้ของบาร์ซ่าอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้บาร์ซ่าได้แชมป์ซูเปอร์โกปาหรือสเปนิชซูเปอร์คัพมาเป็นลำดับแรกสมัยที่ 15 และตามมาด้วยแชมป์โกปาเดลเรย์แชมป์สมัยที่ 32 ซึ่งทั้งสองทัวร์นาเมนต์นี้เป็นการเอาชนะคู่ปรับอย่างเรอัลมาดริดได้ทั้งหมด เช่นเดียวกับในลีกอีกด้วยนับเป็นปีทองของบาร์เซโลนาในวงการฟุตบอลสเปนอย่างแท้จริง เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ